ชื่อว่าพี่น้องเกษตรมนตรีทุกคนคะคำสอนของครูนะมีค่ากับคุณทุกคนหมดนะ เพราะมันเป็นปัญญาที่คุณรู้แล้วเนี่ยมันราคาแพงมาก ถ้าคุณยังไม่รู้ก็เพิ่มมูลค่าตัวคุณเข้าไปอีกนะมีพี่น้องเอ่อคนหนึ่งนะ inbox มาที่เกษตรมนตรีหน่อกล้วยของเขาเนี่ยมันเป็นหน่อกล้วยที่มีราคาแพงไงเป็นหน่อกล้วยพันธุ์สะสมหายาก เป็นกล้วยน้ำว้าด่างเขาจะทำยังไงดีอ่ะเขาต้องการขายหน่อมัน และก็หน่อมันมีมูลค่ามาก แต่ว่าเขายังปลูกไปได้ไม่เท่าไหร่เองประมาณสามเดือนได้อะค่ะ หน่อมันก็เลยออกไม่เยอะ มันเป็นอะไรที่ให้วิทยาทานและปัญญากับคนจำนวนมากได้ดีเลยทีเดียว เขาก็เลยถามครูว่าครูคะมีวิธีอะไรอ่ะจะทำให้หน่ออันเนี้ยนะคะ มันแตกออกมาแล้วมันโตไวๆอีกมากๆอ่ะเขาอยากได้หน่ออีกจำนวนเยอะๆตามตลาดหรือลูกค้าที่เขาต้องการ สิ่งที่ได้จากครูไปครูจะให้แต่ความจริงกับคุณ ความจริงนั้นต้องเป็นความจริงที่ดีที่สุดสำหรับคุณเท่านั้นนั่นหน่อกล้วยที่พ้นขีดอันตราย แล้วสามารถขุดหน่อขึ้นมาขายได้ มีข้อเดียวเท่านั้น คือหน่อกล้วยนั้นต้องถูกตัดเครือก่อนค่ะคำว่าหน่อกล้วยคุณฟังนะ มันจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่คุณปลูกไปแล้วเข้าเดือนที่สามหรือเดือนที่สี่หน่อกล้วยเนี่ยมันจะเลี้ยงตัวแม่อยู่ แล้วคุณเอามาไม่ได้ด้วย ระยะนั้นคือหน่ออ่อน ที่กล้วยอ่ะเขาเรียกว่าตาของกล้วย ถ้าหน่อนั้นไม่มีตากล้วย คุณขุดไปไม่ได้ มันจะเอาไปปลูกแล้วตายค่ะ ถึงไม่ตายก็โตช้าหรือครูให้ทางเลือกคุณอย่างเดียวนะ นั่นก็คือคุณตัดเครือแม่เอาไปก่อน แล้วคราวนี้คุณจะขายหน่อสักเท่าไหร่อ่ะ มันก็สุดยอดคุณสามารถที่จะบันดาลขายได้หมด คุณสังเกตไหมหน่อเกษตรมนตรีส่งให้คุณทุกคนเนี่ยน่ารักอลังการใหญ่นะคะแล้วก็มันเป็นหน่อที่แข็งแรงสมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นคนที่ไปปลูกจากเกษตรมนตรีทุกคนเนี่ยจะว้าวกันหมดเลยหน่อเห็นสวยๆไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกหน่อนะคะหน่อเห็นใหญ่ๆไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงทุกหน่อนะคะ ถึงแม้มันจะสมบูรณ์ระยะที่มันอ่อตกเครืออยู่ คุณก็ไม่สามารถจะขุดไปได้ เพราะมันจะไปกระทบต้นแม่ค่ะ พอกระทบต้นแม่เท่านั้นแหละมันจะไปกระทบที่ลูกกล้วยข้างบนค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณเชื่อครูเถอะค่ะ ครูให้สิ่งที่ดีที่สุดคุณอยู่แล้ว คุณต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน อย่าทำอะไรหวังแต่เงิน หวังแต่วัตถุหวังแต่ความรวย คุณจะรวยไม่ได้นะ แล้วคุณจะเอาเงินลูกค้ามาไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่จริงใจกับลูกค้า คือมันไม่ดีทั้งหมดแต่มันไม่ดีต่อลูกค้า ลูกค้าได้หน่อคุณไป มันก็เป็นหน่อที่ไม่แข็งแรงสมบูรณ์ มันก็ไม่ดีต่อตัวคุณ เพราะตัวคุณเสียชื่อเสียง มันก็ไม่ดีต่อหน่อที่มี เพราะว่าหน่อต้นแม่ต่อไปเนี่ยมันต้องการความสมบูรณ์ของลูกที่จะติด คุณเห็นไหมว่ามันมีแต่ผลเสีย อยากขายอะไรแล้วรวย คุณต้องซื่อสัตย์ต่อทุกคน อยากขายอะไรแล้วเป็นอภิมหาเศรษฐี คุณต้องเป็นคนดีกับสิ่งนั้น อยากขายอะไรแล้วมั่งคั่งเจริญเติบโตยิ่งใหญ่ คุณจะต้องมีจิตภายในที่มีความจริงใจกับทุกคน เกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากให้คุณคิดค่ะ